ตุ๊ลุงว่าศีลหน้าไปปากันปุ้นไว้ว่าดีดูเปิ้น เปิ้นจะเป็นอย่าง ท่านพระครูสุทธิญาณรังสีพี่น้องทั้งหลาย พร้อมหรือยัง ก็ถามปาก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วสิจะอู้กันมุ้ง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  อ่ะฟังพิธีกรเด้อพี่น้องทั้งหลาย
ครับสิบนิ้วไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุทธิยานรังสีที่ได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในค่ำคืนนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาที่จะประกอบพิธีกรรมพิธีการแล้วในค่ำคืนนี้นะครับเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปขอน้อมเรียนเชิญท่านนายอำเภอพีรศักดิ์ธีรบดีนะครับได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอน้อมเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ หมู่เฮาเจ้าข้าประนมมือและก็เงียบกันนะครับ ครับคืนนี้ท่านนายอำเภอได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีท่านนายอำเภอจุดเทียนเล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมของพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยของพระพุทธเจ้า ธูปสามดอกบูชาพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธกับ ท่านอำเภอลวดเกณฑ์ขันศีลตุลุงโดยนะครับ ครับเชิญที่รับรองเดิมเลยนะครับ
รู้ ได้เป็นนายอำเภอค่ะ ในนักแกค่ะ เออก็แบบที่
ครับไว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะมา มิพุทธังคุณาสังฆาลันตังนะมามิธัมมังมุนิราชเตสิตังนะมามิสังฆัง ราชาสาวกังอาจารโยโนบันเตอาจากัมมายันทาบาเลยันทาโมลาเหยถาอาโคสเลเย พุทธธรรมสังฆาสังฆาเตสุติรัตเนสุอติเทวาปัญจุปันเนวาอาวิวายาติวา กายนะวาวาจายาวามานาสาวาปมาตังวาการวังวาอากาสิมอาทิสายถาธัมมังปฏิกโลมันเตสังโน พุทธาติรัตนาตัญญังอนุกัมปังอุปาทายะอาจารยังอาจารยังโตปฏิกันอันตุกัมมันโตสัพพังโตสังอัญญัง สามานัมปุเนวังกะเรสัมมาสันติจโตสังอสันติจโตสังสัพพังโตสังกัมมันตุโน มะยังบันเตเตสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมัญญังบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมัญญังบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโม ตัสสะ พระกาลืมใช่ไหม ถึงมา เมาหัวยอด ตาลาย แม่นท่านบอกเลยแต่ ไหนแหนมเบอร์ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ สังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ต
ิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อทินินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
ปัญจิศีลังพุทธปัญญตังกายวจีมโนกัมมังสุจาริตังนิพพานังปะละมังสุขั
สาธุสาธุสา
ง
ธุ
ออกไป เปิด นั่งเฝ้าแล้วก็บอก
ครับขอน้อมเรียนเชิญคุณสดาจิโนเปงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปา ได้จุดเทียนส่องธรรมขอน้อมเรียนเชิญณบัดนี้นะครับ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนาหากว่าเราไม่รักษาศีลทานภาวนาอีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนาหากพวกเรารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปี ที่พ่อจุด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอนพุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกาอัญชเลอติวรังอายัญจันทาสันติทาปราชิกาชาติกา เทเสตุอนุกัมปิมังปัจฉัง
อย่างนี้ก็จ้างว่าแล้วก็กรรมไม่มา เออสนิทก็ดี เดี๋ยวก่อนตุ๊ลุงก็กำลังพี่น้องยกมือไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่ออำเภอเฮาเนอตุ๊ลุงก็ว่าก็มาห่วงเป็นกำลังใจ เออกับลูกกับหลานลูกศิษย์ลูกหา อย่างว่าแล้วตุ๊ลุงเขาก็บอกเราคงบอกค่อยสบายเท่าใดก็ขอจะขอปิดก่อนเนอตุ๊ลุงสาพี่น้องเออเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อพี่น้อง คนปิดก่อนก็ได้ แล้วก็เลยถามคนว่าหลวงพ่อห้องแล้วอย่างลูกศิษย์ผมมีห้างอยู่ว่าพระครูสุเมธที่ว่า แหละ นะโมตัสสะเออลืมทำเดี๋ยวก่อน พ่อคือนั่งอยู่นี่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปังนังกตัญญูกตเวทิตาติ ขอยกมือถวายความเคารพพระเจ้าพระสงฆ์ทุกพี่ทุกน้องครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเพื่อนสัทธมิก ทุกองค์ทุกท่านด้วยความเคารพ ขอเจริญพรกับพ่อออกศรัทธาพี่น้อง คนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาว ญาติกาวงศาคณาญาติพ่อน้อยพ่อหนาน ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ท่านนายอำเภอแม่วาง ตลอดถึงคณะผู้บริหารทางเทศบาลตำบล ดอนเปา พี่น้องพร้อมกับอีแม่อีพ่อเขาพ่อขาวแม่ขาวพ่อดำแม่ดำ ที่มานั่งด้วยกันเป็นหมู่เป็นจุมในวันนี้ วันนี้ต้องขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู อาสุทธิญาณรังสียังว่าทุกคนปิดก่อนขออนุญาตพระเจ้าพระสงฆ์ทุกพี่ทุกน้องสักกำเนิดวันนี้ประธานในพิธีของเรา พี่น้องทั้งหลายท่านนายอำเภอพีรศักดิ์ พีรบดีท่านนายอำเภอแม่วางเนาะ พร้อมกับนายสดาอินโนเปงอันนี้ก็เป็นท่านนายกองค์การนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลต้นเปา อ๋อนายกอบต อ๋ออันบอก นายกบอกบอกว่าจะเป็นเทศบาลหรอ พูดว่าถามว่าว่าก่อนแล้วเป็นเดือดร้อนไปแล้ว มันเครียดจะเอามือลงแขนท่านนายอำเภอนั่งนั่งปอพวกนั้นเอามือลงมันเครียด โอเค แม่ขอลงแม่น้อยก็บอกมือลงลงไปอีก พี่น้องทั้งหลายเอาใหม่ ท่านสดาจิโนเปงนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปาเออพี่น้องแล้วก็นายนิเวศ เที่ยงชัยอันนี้เป็นกำนัน ตำบล ดอนเปานี่พร้อมกับพี่กับน้องญาติกาวงศาคณาญาติท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพหรือตุ๊ลุงหรือตุ๊เจ้าตัวนี้พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องบ้านห้วยแก้วนี่นะผมรู้จักเมื่อเกยแต่กี้เตียวมาถึงปุ๊บตุ๊ลุงเตียวไปตั้งแต่ท่านอำเภอตุ้งเตียวไปได้ลงทานนั่นแหละม่วนอกม่วนใจ พ่อหลวงนะครับเป็นคนจูงแขนตุ๊ลุงไปอ่ะพ่อหลวงแปง พี่น้องทั้งหลายจูงแขนเขาไปปั่นปอนท่านน้อยนี่น้อยพี่น้องอันโอ้เป็นม่วนอกม่วนใจเพื่อให้การกับตุ๊เจ้าแม่ริมเขาปั่นปอนไปแหละพอเขาปั่นปอนไปปุ๊บพวกเอาซองถวายเขาได้ว่าตุ๊เจ้าตรงนี้แรงเขาใส่เอาเรือวางเนี่ยเอาแล้วเนาะ ของเขา แรงเขาใส่